ฮัลโหลฮัลโหลเสียงมาไหมครับ <laughs> เสียวเสียว
โอเค ไปละ
ในโลกนี้
ค่ะอยากให้พูดถึงกิจกรรมวันนี้หน่อยมันเริ่มมาได้ยังไง
โหก็เริ่มมาจากที่ว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำบุญกับแฟนๆเลยครับผมแล้วเราก็ผ่านงาน showcase มาเราได้รายได้เลยแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งอ่ะมาทำบุญกับที่วัดกู้ครับผมเพราะว่าคุณแม่เนี่ยก็รู้จักกับท่านเจ้าอาวาสอยู่เขาก็บอกว่าเนี่ยก็มีมีมีชาวบ้านที่เขาได้รับผลกระทบจากโควิดมาเยอะมากๆครับผมก็เลยคิดว่า เราน่าจะมาทำเป็นโรงทานแล้วก็แจกของให้ชาวบ้านด้วยแล้วก็จะมีเรื่องทุนการศึกษาด้วยครับผมก็มีเด็กๆที่ขาดทุนการศึกษาอยู่ครับผม
เหมือนแฟนๆอ่ะตั้งให้เลยว่าเป็นแบบศิลปินสายบุญคิดยังไงเอ่ย
<laughs> ก็ ถือว่าดีแล้วกันครับเพราะว่าก็ชอบทำบุญจริงๆแหละ <laughs> ก็รู้สึกว่าเราเราได้รับมาเราก็เลยอยากจะให้ให้กลับไปด้วยครับผมเพราะว่า อย่างที่บอกไปมีคนที่ขาดเยอะจริงๆครับทุกคน
อย่างเมื่อกี้บอกว่ามียอดบริจาคด้วยถูกไหมได้รวมหรือยังคะว่าตอนนี้ได้เท่าไหร่
โหยังยังไม่ได้รวมมาเลยครับผมต้องต้องถามคุณแม่นะเหมือนคุณแม่เป็นคนรวมมาครับ
เออล่าสุดมีไปงาน แคส อยากให้เล่าบรรยากาศวันนั้นให้ฟังหน่อย
งานงานแคทเหรอ
งานแคส งานแคส
โอ้โหเล่ายังไงดีอ่ะมันแบบ
ตายแล้ว
บอกเลยว่าเป็นวันที่ ดีที่สุดวันหนึ่งของผมเลยเจ๋งมากๆแฟนๆทุกคนคือน่ารักมากๆครับผมแล้วก็ ทุกอย่างมันดีมากเลยเมื่อวานมันแบบ พอเราได้ก้าวมาเป็นนักร้องอย่างอย่างที่เคยเล่าๆไปว่ากลัวมากๆเพราะไม่รู้ว่าการมาเป็นนักร้องมันเป็นยังไงเลยไม่รู้ว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงแต่อันนี้มันเหมือนเป็นเป็นเวทีที่ feel แบบนักร้องแบบครั้งแรกอะ แล้วพอได้ขึ้นไปแล้วมันบรรยากาศมันดีมากๆเลยครับผมแล้วก็มีมีเพื่อนมาช่วยด้วยคือวง Rooftop ครับแล้วก็มีน้องวง Pretzel ด้วย ก็ดีมากเลยครับแฟนๆทุกคนน่ารักมากๆคือเหมือนทุกคนแบบช่วยกันร้องได้แล้วก็ <laughs> ไม่มีมีเพลง อย่างปาฏิหาริย์เนี่ยเราก็รู้สึกว่าชอบเพลงนี้
อ่า
แต่แบบเรื่องมาแล้วแฟนๆเขาจะรู้จักหรือเปล่านะอืม
แล้ว
พอสรุปว่าขึ้น word ปุ๊บร้องได้หมดทุกคน
รู้อายุแฟนคลับเลย
ก็เราก็คง gen เดียวกันแหละครับทุกคน <laughs> เป็นวัยเก้าสิบนะครับ
ตื่นเต้นไหมคะเวทีเหมือนเป็นเวทีแรกเลยไหมที่ได้รวมกับศิลปินอื่นๆด้วย
อืมใช่เป็นเวเป็นเวทีแรกเลยเป็นเวทีแรกจริงๆครับผมตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากแล้วก็ เครียดตั้งแต่ตอนคิด playlist แล้วว่าควรจะเป็นเพลงแนวไหนดีนะเราก็เลยเลือกเพลงที่แบบเออเป็นเป็นเพลงที่เราชอบด้วยเป็นเพลงที่คิดว่าทุกคนน่าจะร้องได้ด้วยเอามาใส่ใน playlist นี้แล้วก็ร้องครับผมตอนก่อนขึ้นก็ตื่นเต้นมากเลยแต่พอแบบพอขึ้นไปปุ๊บก็หายตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่าแบบได้รับพลังจากแฟนๆมาแล้วก็เลยแบบอยากถ่ายทอดพลังนั้นกลับไป
เหมือนมี story แอบใบ้เพลงด้วย อันเนี้ยแฟนๆทายกันถูกด้วย ถูกไหม
เพลงปาฏิหาริย์ทายถูกเหรอ
เหมือนแบบมี emotion แล้วก็แฟนๆก็มาเดา
อ๋อใช่ใช่เป็นอีโม emoticon ครับผมแต่ว่า เพลงอื่นก็น่าจะง่ายๆนะแต่เพลงปาฏิหาริย์อะที่ผมเอามีอีไอรูป GIF ไปเป็นเป็นแบบ เป็นรูปก้อนเมฆ แล้วก็เป็นฝนตกลงมาเป็นยูนิคอร์น <laughs> แฟนๆส่วนใหญ่ทายว่าฝนตกใหม่
อืม
จ <laughs> ริงๆคือเพลงปาฏิหาริย์นะครับทุกคน
จริงๆต้องเป็นปลาเนาะ
เป็นหอเป็นปลาเป็นปลาใช่ไหมเป็นปลา
ปลาตีแล้วก็ตัวหาร
ปลาก็ตี
แล้วเหมือนเห็นพอเราร้อง
ไอเดียดีครับผม
พอเราร้องแล้วแฟนๆมีการเขาเรียกว่าอะไรนะ แฟน แฟนชานมีแฟนชาน
โอ้ยน่ารักมากๆครับผมก็ ก็คือเคยเคยฟังแล้วตอนที่ มีงาน showcase ครับแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ตั้งตัวก็เลยตกใจ <laughs> พอแฟนชาร์จปุ๊บมาตกใจร้องเพลงต่อไม่ได้แต่นี้เรากลับไปฝึกฝนมาแล้วไปไปฝึกซ้อมมาว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนๆจะชานตรงนี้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 นะ แล้วก็แบบ ก็ตั้งตัวไว้แล้วแหละแล้วก็แบบเจ๋งมากๆครับผม
อันนี้แฟนๆคิดเองเลยถูก
ใช่นี่แฟนๆคิดเองนะครับพอกลับไปย้อนดูแล้วโอ้โหน่ารักมากๆขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผม
มี plan จะไป festival งานอื่นๆด้วยไหม
มีอีกเยอะเยอะมากเลยครับผมก็ที่ประกาศไปแล้วก็จะมี Cat Expo แต่ว่ายังมีที่ยังไม่ประกาศอีกหลายอันเลยต้องรอติดตามครับผมก็ต้องรอ Official ประกาศก่อน
พูดถึงเรื่องเพลงอย่างล่าสุดเราเคยสั่งกันไปแล้วว่าห้าล้านน่ะจะเซิร์งให้ดู ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบเออเซิร์งเซิร์งไปที่ช่องไม่ได้ช่องเราอ่ะอยากให้เซิร์งให้ดูได้ไหมอ่ะ
เอ้ยแรงมากนิดนึงแล้วกัน
จึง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  ตอนเนี้ยยอด หกจุดหก ล้านแล้ว
ครับผม
ถ้ามันเจ็ดล้าน
เอาสิบล้านได้ไหม
สิบล้าน
เออสิบล้านแล้วกันสิบล้าน
พี่มิวทำอะไร
สิบล้านทำอะไรดีอ่ะลองให้ทุกคนส่งมาแล้วกันในใต้คอมเมนต์นี้เลย
ใต้คอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์นี้ด้วย
ตึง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 ฝากบอกด้วยนะครับว่าถ้าครบสิบล้านอยากให้ทำอะไรครับผม
อืมเอาเลยนะคะ คอมเมนต์ต้องมาแล้ว เราต้องตะโกนลงไปก่อน สิบล้านจ้า
<laughs>
ล่าสุดเห็นเหมือนมีโปรเจกต์ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ Draw of Mew อันนี้คืออะไร
อ๋อเป็นเรื่องเป็นคือเดี๋ยวช่วงปลายปีนะครับผมก็จะมีงาน Art Exhibition ด้วย ก็เลยคิดว่าจะเอาอยากได้ผลงานผลงานหนึ่งของแฟนๆมาเพื่อใส่ไปในงาน Art Exhibition ด้วยครับผมก็ ก็เลยจัดไอตัวการ ไองาน Draw of Mew ขึ้นมาเพื่อแฟนๆได้เข้าไปวาดครับผมก็เดี๋ยวจะผมอาจจะแบบเข้าไปช่วย เขาเรียกว่าไงนะอาจจะเติมเส้นเพิ่มอะไรพวกนี้เพื่อเอาตัวงานนี้มาใส่ใน Art Exhibition ด้วยครับ
แล้วมันจะมีผลงานอื่นๆของพี่มิวด้วยไหม
ใช่จะมีจะมี Art Piece ประมาณ สิบสาม ชิ้นครับผมแล้วก็จะมีเป็นแบบเขาเรียกว่า Interaction Art ด้วยที่อยู่ภายในงานก็รอติดตามครับผม
อยากไปแล้วเนี่ย
เออรอรอเลย
คำถามสุดท้ายเลยจากทางบ้านส่งมา ล่าสุดเหมือนเห็นพี่มิวลงคลิป ที่มันเป็นอะไรสักอย่างที่ลงในสระ แล้วใส่เสื้อกับกางเกง คนถามว่าลงสระใส่เสื้อทำไม ใครเขาว่ายน้ำแล้วใส่เสื้อ
<laughs> <laughs> ก็ทางทางตัวงานเป็นคน request มาครับผม แล้วก็เลยใส่เสื้อแล้วมันก็เป็น complete look ของ Moschino ด้วยที่โซเอาไปแล้วเลยใส่ไปเลย
ซึ่งพี่มิวรู้ไหมมันผิดกฎของการลงสระ
<laughs>
มันไม่ได้
คอมเมนต์มีไปอ่านดูเหมือนกันแหละ คอมเมนต์มีแต่ทำไมใส่เสื้อลงสระต้องถอดเสื้อสิ
ผีอะไร ซึ่งถ้ามันมีการลงสระครั้งหน้า สัญญาว่าต้องไม่ใส่เสื้อ
โอ้ให้สัญญาตรงนี้เลยเหรอร้ายกาจมากก็จะพยายามไม่ใส่เสื้อครับผม <laughs> ต้องพยายามเลยนะ แล้วขอคิดก่อนนะ เป็น festival หน้าแล้วกัน อาจจะใส่แขนกุดใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> เรามาติดตามกันนะครับผม
นั้นตัดทั้งหมดแล้วเหลือแค่แขน
เหลือเหลือแต่เหลือเหลือแต่แต่คอข้างๆไม่มี ข้างๆไม่มีแล้ว
โอเค อยากให้ฝากผลงานตอนนี้หน่อยค่ะ
ก็ขอฝากซิงเกิลแรกของผมครับผม Season of You เพลงทุกฤดูครับ ก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Mewsuppasit Studio ครับผม แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่ง สิบ ล้าน คอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยว่าอยากให้ทำอะไรนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวซิงเกิลสองเนี่ยก็อาจจะปล่อยมาเร็วๆนี้ครับผม อาจจะเป็นช่วงปลายตุลาหรือว่าต้นพฤศจิกาก็รอติดตามกันนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงปลายปีเนี่ยจะมี festival อีกเยอะเลยก็ก็มาให้กำลังใจผมกันด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีงาน Art Exhibition ด้วยก็รอติดตามด้วยครับผม
โอเคสุดท้ายแสดงความยินดีกับยอดหนึ่งแสนใช่ไหม subscribe
อ่าในช่องก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
แสนห้าอัปเดตล่าสุด
ก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมก็ก็ได้ได้โล่จากทาง YouTube มาแล้วครับผมก็เดี๋ยวจะมีผลงานใหม่ๆเนี่ยมาลงใน YouTube เรื่อยๆนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณมากเลยนะครับผม ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่าขอบคุณมากเลยครับผม
เสียงเหรอคะโทษที เสียง โอ้ถอยหน่อยสิถอยให้เจ้าหน่อยสิ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับผม
เขาตรงนี้เหรอ เอาตรงนี้เหรอ ตรงนี้